แม่ค่ะพี่น้องครับ หลังจากโชคดีออกไปเบิ่งบักหอยเชอรี่กินข้าวเกษตรกรอยู่บ้านโคกบ้านจ้านเด้อพี่น้องครับ มาแล้วประเทศบ้านที่เรามาให้น้องวันนี้สิพาไปขายงัวกัน มื้อนี้ผ้าแรงวันพฤหัสสบดีเนี่ย มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกพี่น้องให้ใส่เกือบบูทมาเด้อมื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกเนี่ยไปไปลูกไปน้องไป ถ้าบ่มีเกือบอย่ามาเด้อพี่น้องมื้อนี้ สนามขี่เปิ้คือเก่านะ งัวควายหลายเขามื้อนี้พี่น้อง บักหอยเชอรี่กับเฮ็ดลำบากเกษตรกรเนาะผมก็เพิ่งเลิกวิ่งเรียกเรียกงานการมานี่แหละครับ โอ้ย บ่ทะลุยจักเทื่อพี่น้องครับอ้าวมาเบิ่งควายทองบ่น้อง
แม่ลูกแม่ลูกแม่
แม่ลูกลูกแม่บ่
แม่ทองแปดเดือน
โบ ด
ประกันทอง
ควายพม่าพี่น้องครับ เป็นไงคือควายพม่าหูบ่เพิ่นท่านาค่ามึงจะล่ะ ท่านาค่า ควายแม่ลูกลูกลูก
ลูกตัวแม่
ลูกกับแม่อีกพาดพี่น้องครับ
แม่ทองแปดเดือนล่ะ
ควายไทยล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นท่าธนาคารเด้อเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งแข้งเบิ่งขาให้เราเรียบก็ดีอยู่ข้อแข้งข้อขาข้อหน้าข้อหลัง ลูกแม่ลูกนี่คือสิประมาณบ่ถึงปีเนาะ
ครับเต็มเต็ม
ถึงปี
ประกันทองแปดเดือน
แม่นี่ท้องแล้วบ่
ครับประกันทองแปดเดือน
เออเอาราคาที่สิเปิดให้พี่น้องเด้อ โชคดีเลิกเวียกเลิกงานมาไปเบิ่งหอยเชอรี่กินกินหน้าเขา <laughs> โอ้ยบักหอยก็ยังซ้ำเติมเนาะมันแรงแฮงบักหอยบักหอยหลายไหม
ครับสูงร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสอง
ร้อยสามสิบเอ็ดสองเปิดเท่าไหร่แล้วเอ้าจะได้
เปิดสี่สิบสองครับ
เปิดสี่หมื่นสอง
แม่ประกันทอง
หญ้าเก่งๆกินหญ้าอ่างใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เบิ่งเบิ่งควายครับ อ่างใหญ่ๆกินหญ้าเก่งๆเอ้าโชว์ให้ดูเลยครับ
ทองแปดเดือนแล้ว
ควายพม่าพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาเรานะ เออควายพม่าเด้อพี่น้องครับ ควายไทยนะแต่ว่าเอิ้นควาย เออเอา นี่พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งควายเด้อคันล่ำเหมือนไอ้กินหญ้าเก่งๆเอาลูกก็เก่งครับ เอาฟ้ามาซื้อเด้อคืนนี้พี่น้องครับเจ้าน้อยนายห้อยปากกลางขึ้นมานี่เซ็ตตลอดเลยร้อยสามสิบเอ็ดกว่าเนาะความสูงเพิ่นน่ะ
ร้อยสามสิบบวกลบ
สามสิบบวก ราคาเปิดไปเบิ่งน้อง
สี่สิบสองครับใส่เบอร์โทรไว้
สี่หมื่นสองพันราคาต่อรองกันหน่อยเด้อ
ครับ
เออทั้งแม่ทั้งลูกเอาใส่มาใส่มา
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
หกหกเก้าสี่
หกหกเก้าสี่
ครับผม
ไผมักควายเลี้ยงเด้อควายเลี้ยงเด้อ
แม่ลูกแม่แม่ทองแปดเดือน
แม่ก็ท้องแปดเดือนแล้วแต่ว่าท้องนี่คมในบ้านบ่อยู่ไหน
อันลูกหลอดครับ
รอบอกได้ว่า
หน้ารถ
เอามามาเร็วมาเร็ว เออลูกหลอดได้กูน่ะแหวกให้เบิ่งอีกต่างหากครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่แหละครับสีสันการบรรยากาศการซื้อขายงัวอยู่ตลาดส้มป่อยน้อย โชคดีเลือกเวียงเลือกงานมากกันแล้วมาจอบให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ไว้หลอดแล้วมีเด้อบัก
ครับ ไฟชัด ตัวนี้ใบประกันทองครับ สาวแล้ว
เรียบร้อยครับ สามสิบธันวาหกห้าคาดว่าจะออกยี่สิบตุลาหกหก
ใกล้แล้วครับ
เดือนหน้าก็เรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ ใส่เพชร ควายนี่ผมสิบ่บอกหลายเพราะผมบ่มีความชำนาญด้านควายนะ ก็พอได้ประมาณนึงแหละครับพี่น้องครับหูตอมันอ่างใหญ่ อ่างใหญ่มีลูกตัวแม่แม่ลูกลูกแม่สี่หมื่นสองเปิดราคาสี่สี่หมื่นสอง เอามักชอบโทรมาครับผม เบอร์เมื่อกี้ไซเบอร์ให้พี่หรอบ่
ใกล้แล้วครับ
เอามาอีกมั้ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปด
หกหกเก้าสี่
หกหกเก้าสี่
ครับผมขอบคุณครับ
มือถ้าแม่นฝนบ่ตกเด้อ
ครับ
ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนไม่ตกนะ
เอารองเท้าบูทมานำ
เออเอามานำเด้อมือนะพี่น้องครับ คุณนะผู้สาว ลักข้ามกำแพงนะ ฮะ ลักข้ามกำแพงนะใช่ล่ะ ตัวถึกไหนไปไหนนะถึกไปไหนไปไหน
นี่แหละครับ เท่าไหร่ครับหมื่นสามพันพอดีครับ
หมื่นสามพันบ่
แมนครับ
ห่วยคือห้องหลายแท้
บ่หลายดอกครับ แต่ว่าหลายกับสองพันหา
เออ
เออ
เอ้าแล่นได้ย่างพี่น้องครับตัวผู้เด้อผู้ได้แล่นได้โอ้ยเป็นงัวล้านเลยเนาะเป็นงัวล้านเลยเนาะเอาแล่นแล่นไปแล่นไปเอาแล่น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 ผู้น่ะงัวล้านเลยพี่น้องหมื่นสามพันเท่านะ
ตอดโลตอดตุ้ม
มึงขายมือหนึ่งได้บ่
เพิ่นให้อยู่ครับ
<laughs> มีตัวเดียวอ่ะ
ที่ตัวเดียวครับมื้อนี้ครับ
มาใส่เหล็กมา
ศูนย์เก้าสี่
รอรอ
หกแปดห้า
หกแปดห้า
สองหนึ่งสองแปดครับผม
สองหนึ่งสองแปด
ราคาลดได้อีกหลาย
ให้เติบว่ะ
ครับ
ไป ผมจะเอาคลิปเดียวมาเดี๋ยวสิสิกลับกลับบ้านแล้วพี่น้องเด้อ พี่อย่างขึ้นหลังโอ้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวติดเหลืองบ่ได้ผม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 พยายามบ่ให้บ่เห็นสินะ ติดเหลืองเลย แม่งยูเฟซบุ๊กยูทูบมันฉลาดเนี่ยมันบอก ทรมานสัตว์มา มันลามสิบ่ได้เลยถ่ายไปต้อง
ที่ไกลกันลงไป
บ่ได้เลยครับอันตรายเลยถือเหลืองมาแล้ว ได้สองคลิปแล้วใส่ตัวนั้นมีตัวนี้แล้วสีบักด้านเนี่ย
ครับ
โกกโศกไปวะ
แก่ๆครับ
เท่าไหร่
เปิดสามหมื่นห้าร้อยครับ
สามหมื่นห้าร้อย
ครับผม
โอ้ย เอาตีเป็นเหนือไปเนาะ
ครับ
ตีเป็นสามหมื่นห้าร้อย
ครับผม
สามหมื่นห้าร้อย เบอร์เดียวกับงัวเด้อเมื่อกี้เด้อพี่น้องเด้อเอ้ยกับควายเมื่อกี้ นี่นี่อันตรายเลยไทยไปเลย อย่าให้ติดเลยนะโอ้พี่ถือเหลืองไปแล้ว บรรยากาศโคกน้องหน้าโมเดลพี่น้องครับมือเตรียมบุกเกือบบูดมาเด้อพี่น้องผมมาตกพ่อใหญ่ไปไหนล่ะงัว ไหนล่ะ อาจารย์มายังเนี่ย โอ้ยตายตายอีตนเลยวะ ผมเลือกเรียนเรื่องงานมากกับมาเบิ่งอยู่นะ บรรยากาศโคกน้องหน้าโมเดลเนาะ ตกว่ามือแรกนี่ก็เอาเรือมาเนาะเรื่อยเนาะ ตกมือแรกเอาเรือมาได้มือแรกนี่ ผมเลิกงานมาไปเบิ่งหอยเชอรี่มันกินกินข้าวลูกค้าไหม เอาแถวบ้านโคกบันจานนะ คักบอม หอยหลายหอยเชอรี่มันแรงมันแรงมันแรง ไหน ต้นคำเลิกงานมากกับมาแวะมาเนาะ พี่น้องครับถ้ามืออื่นถ้ามันบ่ตกก็
โอ้ยก็เอาเมื่อเดี๋ยวจะบอกเราไป
เอาพี่น้องเด้อพี่น้องประเทศนี้มาเปิดงัว งัวทองเนาะ งัวทอง งัวทองเด้อตัวนี้ เปิดไว้เปิดเท่าไหร่ก็
บ่งหมอเงินเลยสองหมื่นเก้าพัน
มองเอาเงินเลยสองหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องครับ
โอนเลยครับทำราคาทำงัวเลย
โอ้ทองจะสิออกอะเนาะปักอ่างลางเลย
ท้องขอดขอดเดือนตุลาครับกำหนดขอด
เดือนหน้าก็ออกแล้วครับ
มีมีมีใบหลอดอยู่
ไม่หลอดมีนอ
ครับหน้ารถ
เอาเบิ่งกันเลยพี่น้องครับ โชคดีไปเบิ่งบักหอยเสลีกินเขากินข้าวเกษตรกรก็เลยแวะเข้ามาเขาเขาโทษตามนะเอา ปุ๋ยก็ขายอยู่พี่น้องเด้อ ต่อไปสิหาหอยบอก ไอ้ย่าขาบักหอยไม่ขายเขา
นี่เดี๋ยวพอได้หา
เอาตัวไหนตัวนี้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 นี่นี่หน่อย
เอาสติกเลย
เท่าไหร่ลูกซึ่งเล่บ่เท่าไหร่ตัวนี้ เท่าไหร่
เอาหมื่นเก้าเลย
หมื่นเก้าเลยบ่มองขายเลยเนาะหมื่นเก้าเด้อเอ้า
งองามนี่ตัวนี้งองาม
มองมองขายง่ายเนาะหมื่นเก้าไว้เนาะ
ครับเอาหมื่นเก้าเลย
หมื่นเก้าเลยหมื่นเก้าเลยตัวนี้เท่าไหร่เอ้าไม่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 ท่องเท่าไหร่
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน
แม่นหมอเงินเลยครับ
เอา
โอ้โหต่อกันลำเลย
รถกำลังมารถกำลังเข่าพี่น้องเด้อเอาใส่เลขมาใส่เลขมันโทรศัพท์
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ครับผม
มองขายโทรมาเลยพี่น้องมาล็อกไปเลย
อยู่ไกลอยู่ไกล
ส่งเด็กฟรี
ครับ
ทีมงาน
ในช่วงฟรีได้ให้นาของได้ราคาดิ
อี
อุ้ยแล้วเต็มปีนี่อยู่ซ้ำเหนือหมดแล้วค่ะ
เอาหัวติด ผมเป็นยังเป็นยังโทรมาต่อกันเอาได้พี่น้อง
ครับมามาต่อมาคุยกันครับ
โทรมาต่อมาต่อราคาเอาต่อต่อกันเอาแล้วครับมามาคุยกันเอาครับพี่น้องครับเพราะว่า มาก่อนมาก่อนได้เปรียบเนาะ
ไหลไหลใส่หน่อยหน่อยดีไหลหน่อย
ไหลแล้ว
ไหลแล้ว
ไปแล้วมาต่อต่อไปไปไป รีบรีบ
มีแม่
จะได้คลิปหนึ่งพอดีสามนาที
มีมีแม่ลูกแม่ลูกเลยโค้งใหญ่ๆเลยลูกตัวแม่
นั่นดิ
เออค่าค่าสองหมื่นน้อย
เอาไหลไปเลยครับ
เอาบักรีบบักรีบบักรี
อีเล่นี่อ่าราคาเปิดหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะ
เจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงเมตรยี่สิบกับสามสิบกว่า เมเล่เด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดมองหาเล่เออพี่น้องทางบ้านแต่ว่าถามหาเมเล่สาวเห็นเบิ่งเนี่ยนี่เราเห็นแล้วพี่น้องครับเห็นแล้วเนาะ เออโอ้รถติดเอาคุณอ่ะโอ้ ราคาทวนไหมไอ้
ฮะ
ทวนทวนไหม
หมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้า
ครับ
มีอีกว่ามีมีอีกว่ามีอีกว่า
นี่ครับ
ได้มาแล้วมาได้ได้ได้เอาพี่น้องครับเอาเงาคลิปนี้เบิ่งกันเงาพี่น้องครับ ว้าพี่น้องตามตามดูดูดูพี่น้องตามมาตามมา มือนะพี่น้องนะมือนะ มือพี่น้องเกษตรกรมาเบิ่งตลาดนี่ก็ต้องเอาเอาเกิดบูมานำเนี่ยป้าพี่น้องของของงามอยู่เลยสุดยอดของงัวงามอยู่นี่พี่น้องครับ สุดยอดวัวงามเลยครับผมเปิด
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับผม ราคาบ่ขาดบ่เกินสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับแม่สูงเมตรสี่สิบลูกกันอ้าวอีหลาเอ้ยอู้แดงแห้งเนาะไอ้เนาะ
แดงครับเลย
แดงแป๊ดเลยลูกนี่คือเคฟสามหนึ่งที่
ครับลำตัวดีหน้าตาดี
ลำตัวดีหน้าตาดีครับเบิ้งเครื่องแล้วครับพี่น้องครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งหน้าเบิ้งตาแล้วน่ะ เบิ้งน่ะหางแม่แล้วเพิ่นน่ะลูก เอามือแรงถ้าฝนบ่ตกมานี่ม่วนเลยเนาะไอ้เนาะ
มวนมวน
สบานเลยเพราะว่าน่าจะให้ตกแต่ว่าคือสิบ่รอดวะ
ที่บรอด
<laughs> บ่รอดแท้น่ะเอ้า ฝ้าพี่น้องฝ้าเมาหมู่เช้าจับจ้องต้องต้องไปแล้วมื้อนั้นโทรมาต้องโทรมาจอโทรมาจ้องกันไว้พี่น้องครับ แม่อยากมีเขาในนึงครับผม
เนี่ยเนี่ย
แม่ลูกเท่าไหร่ได้
ฮะ
ลูกจะ ลูกเท่าไหร่ของเราเนี่ย
ลูกผมมันสองตัว
สองตัวเนาะ
สองตัวครับนี่
เออเอา
แต่ว่าแม่เพิ่นบ่งามหรอกแต่ว่าลูกมันก็
ส่งลูกน้ำดิ
ส่งลูกงาม
ส่งลูกเคฟสามหนึ่งเอาเบิ่งเบิ่ง
แม่เพิ่นก็คือ บ่บ่บ่ขี้ลายแห้งก็บ่ขี้ลาย
หน้าตาบ่ขี้ลายเลยพี่น้องครับ นี่ลูกเคฟสามหนึ่งพี่น้องเด้อ
ลูกสุดยอด
สามหมื่นเท่าไหร่สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
เออโอเคโอเค
ราคาเปิดครับ
เปิดไว้แล้วครับ
เปิดไว้
ห้องไว้ซื้อห้องเพื่อให้พี่น้องทั้งบ้านต่อเด้
ห้องเพื่อ ต่อ
ต่อหลายใส่ใส่เลขไม้
อ่าศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสาม
หกสาม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
ครับผม
ทีมงานเท่านี้ครับผม
เดี๋ยวไหลไหลมาหาแม่ลูกอีกครับผม
ไปเงาเงาเงาเลยเดี๋ยวจะลงลงให้เลย
โอเล่
โอ้ พี่น้องดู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 พี่น้องดูดูดูมามามา
ของถือมาแล้วครับของถือ
ของถือในสนาม
สุดยอดครับผมตัวนี้
อ่า
ลูกเล่บ่
ลูกดี
ลูกว่ามันครับ แม่แม่นี่
แม่กับบ่ได้เล่
เดี๋ยวได้ไอ้บังเดี๋ยว
ประมาณนั้น
เดี๋ยวบัง เปิดเท่าไหร่ล่ะเอ้าลูกตัวไหน
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่ป้าพี่น้องไปหาไว้เลยพี่น้องนมบักไงเลยพี่น้องลูกกับย่างน้ำแม่สองหมื่นสี่
ลูกตัวเมีย
ลูกกับแม่
แม่กับแม่แต่พอเป็นตัวผู้
แม่กับแม่ เออ เราเป็นลักเซิงมาตั้งอย่างไรลูกงามแห้งไหมพูดนะ สองหมื่นสี่พี่น้องครับมาหาไปเด้อ หมื่นสองมาแล้วมาต่อก่อนก่อนก่อนจะหมดตัวนี้ล่ะ
ก็ดีเปิดหมื่นสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้าเอ้ามันคือแพงกว่าตัวนั้น
ราคา ราคาราคา
โอ้ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับผม
ตัวแม่
เครื่องเครื่องแดง
เครื่องแดงเครื่องอมเนาะ
ครับเครื่องอมครับ
เบอร์เดียวกันกับเจ้าเมื่อกี้ครับผม
เบอร์เดียวกันครับผม
เอามักตัวใดชอบตัวใดโทรมา
มา ไหลเขามาหาอีแม่กำลังอยู่คิดว่ามันสีทอง
มาจ้องไว้เด้อ
แม่นี่แยกแม่แยกลูกออก
ใส่ ใส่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 อีอีนี่บ่
นี่แม่ใหญ่งามมีงามครับ
อยู่ท้ายตลาดครับผมทีมงานในห้อยเฮานี่แหละครับผม มาบ่ได้ก็ต้องมาทายนะเพื่อนนั่นล่ะเพราะว่า สักสิไปทายผู้ใด
แม่นี่คิดว่ามันจะท้องนะจะจะขายแล้วก็ต้องตัวท้องต้องท้องท้องมือเสาครับ
แม่นบ่ โอ้หมอมาเนาะมือเนาะ
หมอมา
ต้นนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดสองเจ็ดครับ
สูงเมตรสี่สิบ
ราคาราคาแยกลูกออก
สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ด
ครับราคาถ้ามันทองได้ก็คือราคาต่อรองกันได้ครับราคา
สองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องตัวนี้
ใหญ่สูง
เปิดราคาสองหมื่นเจ็ดใหญ่สูงสูงเมตรสี่สิบ
เครื่องเครื่องดำเลย
แต่ว่าท้องแท้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งเครื่องก่อน
กะกะกะบอลนี่ชัดเจนครับเพราะว่าตัว
อีหลาอีหลาอีหลาอย่าอย่าเด้อให้พ่อใหญ่เบิ่งกันเนี่ยอีหลาอย่าเฝ้า เบิ่งเครื่องเด้อพี่น้องเด้อโอ้มันบ่ให้เบิ่งเลยวะ มันบ่ให้เบิ่งมันนั่งปิ่นเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเลยครับเดี๋ยวบอลที่อ้อนไหนครับพี่
มามา
เครื่องดำครับเครื่องดำเครื่องดำ
จับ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 ไว้จับไว้ บ่เขาจะเบิ่งมันบิดบ่
อ๋อ
เวลาเบิ่งเครื่องเบิ่งบิดตัวบิดแล้วมันเบิ่งงัวเบิ่งง่ายแต่พี่น้องถ้ามันท้องบ่ท้องมันสิมันสิมันสิบิดบิดตัว
อ่ะ
ตามตำราไอ้ นักวิชาการเพิ่นเว้าเด้
นั่น
<laughs> อ้อบ่ได้บ่ได้เอาไปยังไปยังไปยังสองหมื่นเจ็ดได้เนาะ
ครับเปิดสองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองหมื่นเจ็ดพันห้าเด้อเบอร์จับด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นละเห็นละ นั่นเครื่อง
เออโอเคโอเค ไป
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขา
มักชอบตัวไหนโทรมาโทรมาขึ้นนี่ได้พี่น้องนะมันต่อรองกันไหวมัน
ต่อรองกันเลย
มือก็ได้เอาเงี้ยวโซ่อีกเอาเงี้ยวเป็นน้ำเอา
แสดงแสดงว่าแสดงว่ามั่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เงี้ยวเป็นน้ำม่านแล้วนะตกใจเลย
ทองเปอร์เซ็นต์ตกใจ
ตกใจตกใจเสียงผมมานะผมเสียงดังไง
ซื้อสองกัวล่ะ ซื้อสองกัวล่ะ ซื้อสองกัวแล้ว
เอาพี่น้องครับสำหรับ มือนี้กับมันคำเลยพี่น้องเด้อมือแรงผู้ใดมากกับมาหาโหลดพี่น้องทายตลาดนี่โอ้ เสียหมดมาแล้วเว้ย
เสียหมด
สวัสดีครับผม
เอาเลยครับ
ไปหาไอ้คนไปป่าบักหอยนะไป บักหอยเสรีนะโอ้โห